กูหลังเข้า สวย หัวแตก โอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming ครับเกม Free Fire
วันนี้ก็อยู่ในกิจกรรมทรชน
คนปล้นโลกกับชุดผู้หญิงของฟรีๆนะครับ
คนปล้นโลก
อย่างนี้
ก็น่าจะได้กันแล้วนะครับ ในกิจกรรมนะครับ ถ้าไปดูกิจกรรมหน่อย
เปิด
นี่ในกิจกรรมทรชนเกาะสวรรค์นะครับ ก็น่าจะได้ชุดกันแล้วเนาะนี่ชุดผู้หญิง ก็สวยอยู่นะ
นี่
สวยอยู่ สีแดงเนี่ยก็สวยนะเอามากับพี่นาวานะ
ยังไม่มี เนี่ยมันจะแปลกตรงนี้แหละตอนซื้อปืนเนี่ย
ไม่มีปืนให้เลือกเหรอ
เราต้องกดเลือกเอาเองผมเอาเลือกซองควงกับ MP0 แล้วกัน แล้วทีมเราก็จะเลือกเหมือนกันนะทีมเราก็จะได้เหมือนกันนะเห็นไหม
อ๋อปืนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ได้เหมือนกันเลย อยู่ตรงนู้นระเบิดควันไปกินหน่อย โอ้ยสวยดีเนาะ ใครตายแล้วใครตายเลยนะเป็นแบบเนี้ย โอ้ โคโน่ ก็ตายเลยครับ เพราะมันยิงออกมาไม่ได้
โอเค 1-0เกมต่อไปปืนเหมือนกันไหม
ปืนเหมือนกันสองตา
อ๋อ
คือปืนมันจะเหมือนกันสองตาแล้วตาต่อไปก็ต้องเลือกปืนเอาเอง เอาไปก่อนนะไปก่อนผมรู้มันดักตรงนี้
หัวแตก
โอ้ย
เอ้า ข้างหลัง
กำลังจะบอกเลยว่าทีมนู้นก็จับปืนเหมือนเราเหมือนกันนะคือปืนเหมือนกันหมดเลย ทีมนู้นก็ปืนเหมือนเรานะ ขอปืนใหม่อ่ะกับ มาเก็ตแล้วกันแล้วก็แค่นี้ โอ้นี่ครับแบบใหม่เนี่ยมาใหม่ เนี่ยมันกว้างมาก คือมันนี้ได้ แตกหนึ่ง เฮ้ยทำไมเสียงตอนเตอร์จริงไม่มีอ่ะ แต่เสียงไม่ตอนยิงมันจิตมันมีทำไมตอนยิงอันนี้ไม่มีเสียงอ่ะ อู้กับตาย แตก ไอ้ได้ส่งตรงนี้ได้อยู่นะ เพราะที่ระบบอยู่ โอเค นี่นะครับ ชุดทรชนคน นี่ชนะก่อนแล้ว ระเบิดควันมาเอาระเบิดกลับขึ้นไป สองลูก ตรงนี้มีคนมาต้องมี แตก หัวแตก
จบแล้วเหรอ
อ๋อตานี้เขาเป็นตานี้ที่เราจะเป็นคนเลือกแต่
กำลังรอเพื่อนเลือกอาวุธโอเค ก็บทหมาป่าเดียวดายนะอัปเดตมาใหม่นะครับ
เอา แค่แม็กจิกกระบอกเดียวเลยนะ ครับ หัวระเบิด หัวแตกหนึ่ง ทำไมวิ่งมาแบบอุ๊ย อุ๊บ มันยิงทีมเราหัวแตกเลย ดูก่อน ตัวนี้ตึงนะตัวนี้ตึง ตรงไหนน่ะ เอ้ย ทางนี้เราก็ขึ้นทางนี้เลย โอ้ติด ขอระเบิดความมาอู้ระเบิด หัวแตก โอเคตอนนี้ ทีมเป็นคนเลือกปืน เอาดีเซิร์ตอย่าบอกนะเอายิงหัวกันอะ เอาจริงดิ เฮ้ย เขาจะเอาดีเซิร์ตยิงหัวแล้วเนี่ยโอเคจัดให้ อู้ระเบิดควันเอ้า ยิงเพชรระเบิดควันเหรอ ทีมนู้นอ่ะไอ้ตัวเนี้ยเมื่อกี้มันเห็นว่าแรงแกน หรือเปล่า โอ้ยแรงแกนจริง นะทุกคนเกมนี้ก็ใช้ปืนเดิมต่อ อะไรบอกไหมหัวแตกหนึ่ง ไอตัวนี้มันแรงแกนะ ระวัง เอ้ย ตายครับทุกคน เกมนี้ ใครจะเลือกปืน ตอนนี้เราเลือกปืนถ้าเราจะเลือกปืนทุกคนสังเกตทั้งหมดนะ ผมขอเป็น ซองควงกับ ยุงพีแล้วกัน ไปถึงแล้ว โอ้โหโดนหัวไปดิ ทีมนู้นได้ระเบิดน้ำแข็งเก่งเหมือนกันเนี่ย โอ้ ไอตัวนั้นยิงโคตรคม เดี๋ยวคุณพี่นาวาไปช่วยก่อน หัวแตก 3-2แล้วก็เช็ดปืนเดือดต่อ โอ้ หัวแตก สวย มือกับตาเหมือนกันอย่างเดียว อาตาเนี่ยเขาเลือกอ่ะนี่ให้เราสังเกตที่ชื่อข้างบนนะว่าใครจะเลือก ถ้าชื่อแบบ มีคำว่าสองนะ อันนี้มีชื่อของศัตรูอยู่นะแปลว่าเขาเป็นคนเลือก SPD ทีมนู้นต้องอยากเล่นไฮไลท์แน่นอนเชื่อผมดิเขาเลือกมาขนาดนี้แหละ ไอ้ไหน โอ้ตรงนี้ ลงน้ำแข็ง โอ้หลังเข้า สวย หัวแตก ตุดรน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ชุด
พึสฟรี กับโหมดหมาป่า
เดียวได้
เดียวดายที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีการอัปเดตก็คือ ต้องให้อาวุธเหมือนกันนะครับ ผลัดกันเลือกคนละ2เกมนะ
ใช่แต่มันมี5เกมนะ
ขอใช่เกมสุดท้ายเกมเดียวไหม
อ๋อเกมท้ายอ๋อก็
ก็ผลัดกันเลือกอาวุธคนละ2เกมครับ อาวุธเหมือนกันจะได้สูสีกันนะ
แล้วสุดท้ายก็
ก็สนุกดีนะ
เลือก
ลองมาเล่นกันได้นะครับ โหมดหมาป่าเดียวดาย
ได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดแจ้งเตือนให้ฟิลเตอร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ